สบายดี สวัสดีพี่ซีทุกคนเด้อตอนนี้อยู่หลวงพระบางแล้ว หลังจากที่ได้ที่พักแล้วก็สิพามาเลาะเบิ้งตลาดมืดอยู่หลวงพระบาง อันนี้อยู่น่าจะอยู่ใจกลางเมือง หลวงพระบางเลยทุกคนเนาะแล้วก็เป็นอีกสถานที่ที่อีกสถานที่หนึ่งที่มาหลวงพระบางและห้ามพลาด ตอนนี้น้องลี่ยืนอยู่หน้าตลาดมืดแล้วเนาะเดี๋ยวสิไปเลาะเบิ้งโซนของกินก่อนเพราะว่าอยากเขาตั้งแต่เดินทางมาหั่นกินมี่ก้องตอนเช้าแล้วก็กินมากินข้าวเปียกตอนสวยแล้วบัดนี้ตอนแรกมาสิมาเลาะเบิ้งหลังจากที่เลาะเบิ้งอาหารแล้วเราสิไปเลาะเบิ้งโซนเครื่องนุ่ง เป็นอันเอกลักษณ์ของหลวงพระบางเนาะ ไป อุ้ย อยู่นี่หั่นมาหั่นเพิ่นจะอัน มีรถตุกตุก พา พาเฮาอยากไปบ่อนไหนแล้วก็มีรถตู้นำเที่ยว มีรถจักรให้เช่า มีจักรยานให้เช่าเด้อทุกคนบ่ต้องย้าน เบิ่งธนาคารเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้เบิ่งแม่น่าฮักขนาดเลย เพิ่นจะมุงแบบนี้เลยทุกคนธนาคารน่ะ น่าฮักขนาด บ่อนนี้สิเป็นบ่อนอัน เป็นบ่อนเวลาเราซื้ออาหารมาแล้วก็มานั่งกินอยู่นี่เลยทุกคน คนหลายแห่ง เพื่อว่าแบบ เป็นคนต่างประเทศค่อนข้างหลายเลย โรตี เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อนว่าหาสิกินอีหยังเพราะว่ามันยาวไปพุ่นยังบ่ฮู้ว่าสิกินหยังติ่มซำติ่มซำอุ้ยอืมสวนลาดแรงเมื่อกี้นี้ยุดท่ายไปตกใจคิดว่าอันกล้องทึกอันแสงเลเซอร์ยิงใส่ฉันดอกไปเลาะต่อหน้าจืดไปเลยเมื่อกี้แปลงแปดพันบาทคุณได้คันแปลงโอ้ยยำจีนคนต่างประเทศมาหลายหลายโอ้ปิ้งอันนี้บอกนี่อันนี้ปิ้งเท่าไหร่ปิ้งสิบห้าปิ้งละสามสิบบาทเอาแต่สองอันนี้บอกตัวนี้มาลองก่อนเจ้าของหาปีนตอนนี้สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วทุกคน สั่งเป็นอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าปิ้ง ปิ้งจีนหลี่เจิ้นปิ้งจีนว่าซั่นเนาะสั่งอันนี้มาแล้วก็อันนี้เพิ่นเอิ้นติ่มซำนี่สั่งมาประมาณนี้ทุกคน อันนี้กินไปหมดละเมื่อกี้นี่อดบ่ได้กินก่อนละ เดี๋ยวที่สิบอันนี้ เดี๋ยวกินข้าวแล้วสิพาไปเลาะเบิ้ง อาหาร เอ้ยไปเลาะเบิ้งอัน เครื่อง เครื่องนุ่ง คนหลายแท้หลายว่าอันนี้เลิกละเพิ่นพันสิมา พากันมาที่ตอนห้าโมงแลง ที่สองลองซิมอันนี้เบิ้งก่อนเด้อ ขออนุญาตใส่มือ อันนี้เพิ่นสิปิ้งสดๆเลย ปิ้งกิน ซาลาเปา ข้าวไก่ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะสิพาไปเลาะเบิ่ง เครื่องนุ่ง กินข้าวแล้วแล้วสิมาเลาะเบิ่งบ่อนเพิ่นขายเครื่องเอกลักษณ์ของหลวงพระบาง แต่ว่าอยู่อยู่เวียงจันทน์ก็มีขายแบบนี้นะ ทรง เดี๋ยวสิเลาะซื้อทรงแบบนี้ พากัน ฮะ ผ้ากันเปื้อนเพิ่นยังเฮ็ดแบบนี้นะคักขนาด นุ่งบ่คือตัวนี้ ทรง นี่เบิ่งเอกลักษณ์ของเพิ่นนะ ส่วนหลายโซนนี้ก็จะเป็นแบบขายเครื่อง เอกลักษณ์ของเพิ่นโดยเฉพาะเลย โอ้หมวก ที่คาดผมโอ้อยากได้อันนี้นะ เจ้าของร้านไปเสีย เบิ่งก่อนโอ้เป็นเลาะซื้อโซงก่อนโซงสิเอาสีใดแล้วจึงสิมาซื้อตัวนี้สีนั้น
ได้อะไรได้นะ ได้เสื้อ ไม่ไม่โกรธนะ ก็อุ่น ได้แม่แก้วลาว
งาม คักขนาดเลย อยากได้ตัวนี้ เอามามองมามาอึนมาเพฝ้าย ตู้ขายาวแล้วเป็นเพฝ้ายแบบนี้บ่มี
오늘 봤던 냉장고 바지 중에 제일 이쁜 거 봤어.
แต่ขามันบ่เป็นขาอันนั้นเนาะ มันเป็นขายุ่มแบบนี้แหละ น่าฮักขนาด แม่ ซ้ำอันเหมยกับป่านได้นี่นะ ไป รอเบิ่งอีกก่อน หลังจากที่เลาะมาละ สิมาเอาอยู่หานี่แหละเพราะว่าถึกใจตัวนี้เด้ อันนี้อันผืนเท่าไหร่ ฮะ ผืนหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
工业企业为主。คุณน่ะบ่นั้นปักเสียมันคือเพิ่งผู้บัดคุณน่ะ สวิกมันงับโอ้มันบ่พอมันตัดเลย ดีแต่เขาเห็นอย่างนี้แหละ
เบิ่งเงินก่อนเงินพอบ่ นี่เบิ่ง กระเป๋าเพิ่นก็จะมีแบบเป็นแบบนี้ เบิ่งผ้ากันเปื้อนก็ได้ ได้ละ สิไปซื้ออันคาดผมก่อนถ้ามันบ่แพงนะ ไฟดับบ่เมื่อกี้นี้อยู่นี่เปิดอยู่ตอนนี้มันดับ
ต้องเฮ็ดแม่เฮ็ดเรื่องนี้
เครื่องนะหลายแท้หลายว่ามีแต่แนวงาม ไม่เบิ่งที่คาดผมกันเด้อ เนี่ย อันนี้อันเท่าไหร่ สาวพันก็ได้หรอ สิบห้าสิบก็ได้หรอ สิบพันก็ได้เนาะ สิบพันมีตัวนี้ ตัวนี้สิบพัน
פעם שי עשתה עין במסיבה בים, ואז כזה שמנו את הטלפון בצד וזה, והיא...
เบิ่งเอาตัวนั้น สีนี้ ตอนนี้ไปเลาะตลาดมืดมาแล้วทุกคนกำลังสิกลับที่พัก ดีที่อันโรงแรมเพิ่นมีรถถีบให้ฟรีถ้าผู้ใดที่แบบบ่อยากเช่ามั่น ปั่นรถถีบและแม่นทางอันโรงแรมเพิ่นมีรถถีบให้ฟรีถ้าสิเช่ารถจักรแม่นมือหนึ่ง แสนห้ามือหนึ่งสามร้อยบาททุกคนเดี๋ยวถ้าน้องลี่ ออกจากโรงแรมหรือว่าคลิปหน้าที่แนะนำให้ว่าเป็นโรงแรมใดเนาะราคา บ่แพง หลายแล้วก็ บริการดีทุกคนก็เลยว่าอยากแนะนำให้ พี เอฟ ซี เนาะ อันนี้เป็นฟรีเนาะ ถ้าผู้ใดที่บ่อยากฝากรถค่ะ เพิ่นจะมีที่ล็อกรถให้แต่ว่าน้องลี่เพิ่นฝากเอาเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อหน้าสิพาไปเลาะเบิ่ง ตัวเมืองหลวงพระบางขี่รถถีบไปบางเทื่อกะขี่รถจักรไปเนาะรถถีบในเมื่อยแห้ง บ่ได้ขี่โดนละ โอเคเดี๋ยวขอตัวไปนอนพักก่อนทุกคนขี่รถมาไกลเมื่อยเมื่อยเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้ออันนี้แม่นขี่รถถีบไปเพราะว่าที่พักก็บ่ได้ไกลจากตลาดมืดปานใดอันนี้พักอยู่แถวตัวเมืองเลย จึงแบบไปมาสะดวกทุกคนเนาะโอเคบ๊ายบาย